ตอนนี้เราก็มาถึงจุดกู้ภัยคลองแอ่งแล้วกันแล้วนะคะ ตอนนี้พระกำลังสวดอยู่นะคะ ไปฟังพระสวดกันเลยค่ะ
นะครับวันนี้วันดีนะครับก็ ทางกู้ภัยบุญช่วยเหลือนะครับ ในจุดบ่อพลอยนะฮะก็ได้ มาเปิด ทำบุญกันนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ จุดนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านคลองแอ่งนะครับบ้านคลองแอ่ง ครับสวัสดีครับวันนี้กู้ภัยมา
วันนี้วันนี้ฟังเพลงมา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเข้ามาเลย
สวัสดีต่อตั้ม
เท อาทเวสัญญทวาทสัญจสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิลตา หันเต ปัญจอาทะเลนะนามามิหังนมกะลานุภาเวนะหันตวาสาเพโอปัทเวอันตุอเตสตวสัมพุทเทปัญญปัญญาสัญญจตุเวทติสหันตเกทาสสัตตสหัสสานินามามิสิลตา หังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมกะลานุภา อันตรายาปิวินาสันตุอเตสตวสัมพุทเทนะวุตระเทอาจจาตาเรสตหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิล
โอ้ยแน่นมาเลยอะ
หันเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมกะลานุภาเวนะหันตวาสังคารมุตตมังจกตะปุญญาตา อัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตมัง หุสัจจันจะเสปัญจวินัยโยจะสุเตกิตวัตตุภาสิตาจยะวาจาเอตัมมังคารมุตตมัง ตาติโตปาทานังปุตตทาราชสังฆโหอนากุระยะก มันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมนิเอตัมมังคารมุตตมังอารติปิรติปาปามัชฌปานาจสัญญโมอาปมะโต ธรรมะตะวันนังเอตัมมะคารมุตตมังขันติจโตวจาสตะสมนานันจะทัตตนังกะเลนะธรรมสากาชาเอตัมมังคารมุต
วันนี้เราอยู่ที่
โตภะคะวะตาธัม
จุด ดูแลประชาชนนะฮะเป็นจุดกู้ภัย
ปิ ติโก
จุดบ่อพลอยนะครับ
ริโกเอ
ก็อยู่ที่บ้านคลองแอ่งวันนี้ก็ทางแขกผู้หลักผู้ใหญ่
หิปัสสิโก ปัจจ
กู้ภัยทุกจุดก็ได้มาร่วมทำบุญกันที่นี่นะฮะในการเปิดจุดกู้ภัย
ตังเว ทิตาโพ วินโย เห
จุดบ่อพลอย
ติสุปฏิปัน
ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งจะตั้งอยู่ที่บ้านคลองแอ่งนี่เองนะครับตำบลบ่อพลอย
โน ภะคะวะโตสาวก สังโฆ อุชุปฏิปัน
อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ
โนภะคะวะโต
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง
สาวก
ชุดกู้ภัยหลายๆชุดแล้วก็ทาง
สังโฆ ยายปฏิปัน
แขก
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ผู้ใหญ่ทั้ง อดีตท่านนายกไม่ว่าจะเป็น สมาชิกการเมืองต่างๆนะฮะก็ได้ให้เกียรติมาแล้วก็ทางกู้ภัย
สามี จิปฏิปัน โน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
กู้ภัยหนึ่งกู้ภัยสองสามสี่เนี่ยก็มากัน เต็มไปหมดครับวันนี้นะครับ
ตันจตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุกลาย
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังพระสวดทำบุญกันนะครับ เมื่อ
สันติตารัตนังปุระโตอสิทังกิเนเมตตุตกันทนายโยอัญจริปตังเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยติตสาปลาติงโกรัมปนาลวกมะขมทาตยาคันคันเตตุตนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิเลงกัจวรังอติมาตโพตังทาวากิจากมสเนวัตุทารุณังตังเมตัมปุเสตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตคากมติหาตตุทารุณังตังดาวันติโยจนะปทานสุริมารวันยมังธมุตรังอิวะคาปิติยาจิมจายโตจวัจนังกายมัชเชตันเตนะโตมวิตินาจิตวามุนิโตตันเตจะตาภวตุเตจยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจังปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโตตันเตสาภวตุเตจยมังคลานินันโทปนันจะมุจกังวิพุทังมเหติงโตเตนะเตระพุจเกนะสมาปยันโตเอโตปเทตวิตินาอิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิโตคังอเทติพุจเกนะสุทัสสะหัต
สวัสดีค่ะ
ทังบามังวิสุทธิจุติเมติปกาปิธานังญาณากเทตวิธินาจิตวามุนินโนตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิเอ ปิพุทธชยมังคลาตคาทายโยวาจโนตินาทิเนสรเตมทา ตังสุมังครังสุปาปาตังโส ติตังสุกันโนสุโม โตจตุเยตังพระมจาริมังปะทังกินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทังกินังปะทังกินานิกัตตวานรปัตตเต ปะทังกิเน จะเนโตคาพยาปตาจะเนพยาโสกาปตาจะเนโตกาพนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัม ทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเสติยาทานังกตันตุสัทธายติลัง คันตุสัพพทาภาวนาปิลตาวันตุกัจจันตุเทวตา คตัง พุทธา
โดยเฉพาะประธานเนอะ ประธานมูลนิธิสว่างบุญช่วยเหลือ ตราดท่านก็มาในงานนี้ แล้วก็รอง ทั้งหลายก็ดีโดยเฉพาะท่าน นายก นายกเล็กปีนี้ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ หืม ผมไม่ต้องย่างหรอกเอาแปดสิบสองอย่าไปย่างเลย เขาถึงเคล็ดถ้าย่างแล้วไม่ดีต้องแปดสิบสอง เต็มไปแล้ว เนาะก็ต้องอนุโมทนาเนาะที่เรามาร่วมกัน
มารดา ญาติกาทั้งหลาย ขอได้รับบุญกุศลนี้ จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัยให้แจ้ง แก่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเทิน
สาธุ
ครบยัง ครับอันดับต่อไปก็จะเป็นการถวาย ปัจจัย ขั้นแรกครับ
ไปไหนจะเจอแก๊งนี้อยู่เนี่ยครบ
ขอกราบเรียนเชิญท่านสจเสกสรร
ครบทีมนะแก๊งนี้ครบทีมเลยนะครับ
วิรัชนี ท่านที่สอง
จำได้อยู่ จำเห็นพ่อนะพ่อพ่อเตี่ยกับแม่เป็นยังไงเป็นยังไงเอาเสียแล้วเหรอ ไม่เราข่าวข่าวไหมข่าวไหม
กล่าวว่าได้ครับ ทีครัตตัง นิพพานังโหตุตติยัมปิ สุขเทิน
สาธ
ประเคนได้เลยครับ
ุ
เป็นภาษาบาลีนิยมเนาะ ฝึกให้ดี ยังเป็นที่นิ่งเนาะและมีสติ ตั้งสติมั่นว่าวันนี้เราจะอนุโมทนาบุญ ให้กับสัมภเวสีบิดามารดาปู่ย่าตายายทั้งหลายนะโยมเนอะ บุญที่เราทำในวันนี้ขอให้จงสำเร็จแก่เราทุกภพทุกชาติ ให้เป็นผลบุญที่ติดตามเราไปนะคุณโยมนะตั้งใจ อาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ตาโร ธรรมาวัฏพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะตังอานุภาเวนะจะเต อัตตรายาสาเพ เต ทวาสาเพ เตทุนนิเมตตาสาเพเตอาวมา ยังสุขังขลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทียจยสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสุนาคตังสุมังคลังสุปาภาทังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทา กายกรรมัง กัมมังปทาทินังนิกาตวานรพันตาเต ปาทาทิเนสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาทังสุหุติตังสุขโนสุมาหุโต
มาน้ำมนต์แล้วน้ำมนต์แล้วน้ำมนต์
จะสุยิทังธรรมจางปณิทิเตป
อาบดีกว่านะเธอ
ทา ทินาปทา
อย่างเธอต้องอาบแล้ว
ทินานิกาตวานรพันตาเตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทาทินางกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินางปทาทินางมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวานรพันตาเต ปาทาคิเนอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันของล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ลาจะเสมานาเหเตสมันตาสัตโยชนะสตสหสานิพุทธ อนัตตา ลาจะเสมานาเหเตส มันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิธรรมะ ขันหอมล้อมหลอบขอบทั่วอนาตา ราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิสังฆชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุ
สาธุ
สาธุเนอะก็อนุโมทนาบุญโยมเป็นภาษาไทยนะโยมเนอะวันนี้โยมเป็นคนที่โชคดีที่สุดเจ้าอาวาสพรมน้ำมนต์ให้โยมถือว่าเป็นมงคลที่สุดเขาบอกว่า อะไรแหละจะแพ้งูเจ้าถิ่น เราไม่ใช่เจ้าถิ่นและต้องให้เจ้าถิ่น ปะพรมน้ำมนต์ เป็นสิริมงคลแก่โยมพระอาจารย์ก็ได้ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาในงานบุญวันนี้นะโยมเนอะขอให้โยมเป็นผู้มีรูปสวยเหมือนนางวิสาขา เป็นผู้มีปัญญาเหมือนพระมโหสถเป็นผู้มีน้ำใจอดทนเหมือนพระเตมีขอให้มั่งมีเป็นมหาเศรษฐีเหมือนเจ้ากรุงสัญชัยขอให้ร่ำให้รวยให้สวยให้งามทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาดังคลองน้ำไหลกินเท่าไหร่ใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันนิพพานะปัจจโยโหตุขอให้รวยๆทุกท่านนะสาธุ
สาธุอากาศพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ครับวันนี้ก็เสร็จพิธีอันสำคัญในการเปิดจุด ดูแลชาวบ้านเวลามีเหตุนะครับ จุดกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดธรรมสารจังหวัดตราดนะฮะได้มาเปิดจุดที่ คลองแอ่งนะครับบ้านคลองแอ่ง
ครับ
บำรุงบำรุงหน้าดูเลยนะบำรุงหน้าดูเลยนะ
จีนเดี๋ยวก่อนคนเยอะ
สวัสดีครับ อร่อยไหมลูก
เลียให้ดูเลยจ้าทั้งหวานทั้งมัน เลียให้ดู
นี่เขาไล่เราแล้วล่ะไปดิ ระวังครับ
ช่างแบงค์ใครเฝ้าร้านอ่ะวันนี้
อ๋อผมพอดีมาเป็ดเป็ด
ปิดเลยใช่ไหม
ต้องมาก่อน
แน่นอนแน่นอน
งานส่วนรวม
มีงานซ่อมเครื่องถึงช่างแบน
ครับ
ชามมาเล็กไป ชามมาเล็กไป
สวัสดีครับพี่ต่อยวันนี้ทางกู้ภัยมีอะไรกันครับผม
อ๋อทำบุญจุดบ่อพลอยครับ
ครับ
บ่อพลอยเนี่ยจริงๆแล้วจุด ในการทำงานของเราเนี่ย เอ่อเริ่มต้นจากตรงนี้ครับคือหน้าบ้านป๋าพันธุ์ที่คลองแอ่ง
ครับผม
แล้วภายหลังก็ เอ่อไปจอดรถประจำคอยช่วยเหลือ ชาวบ้านอยู่ที่ ตรงเอ่อตู้
นปคหนึ่งสี่ใช่ไหมอ๋อ
ครับครับก็
ตอนนี้ก็เปิดจุดตรงนี้อย่างเป็นทางการเลยใช่ไหมครับ
ใช้ตรงนั้นด้วยตรงนี้ด้วยครับ
ครับผม
เลยครับ
ก็วันก็ได้หลายคนก็มาร่วมร่วมด้วยกันด้วย
ครับครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ต่อยครับ
ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยหมอนัด ผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ทางประธานเขต แล้วก็ทางเขตจัดการนะครับ ส่วนของจุดบ่อพลอยก็ เป็นบางครั้งบางคราวนะครับที่จะช่วย จะเน้นไปทางช่วยผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ น่าจะได้อยู่นะครับ วันนี้น่าจะได้อยู่พร้อมพร้อมลูกข่ายกู้ภัยด้วยนะครับ ก็ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติ กับ งานของกู้ภัย แล้วก็ท่านเดือด
แล้วก็ ร้านร้านชอข้าวต้มครับที่อยู่ใกล้ๆกับซีเจครับ เจก็ทำ กับข้าวมาสามอย่างครับ เอ่อ <coughs> ลูกสาวผม ให้ขนมจีนมาสี่สิบกิโลครับ สำหรับตัวผมเองนี่ เรื่องน้ำตลอดงานครับ ผมขอขอบคุณ ทุกท่านที่มาร่วมบุญ ในวันนี้ด้วยนะครับ และขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเป็นเกียรติในงานด้วยนะครับ ที่อยู่ซอยเกษตรนะครับ ชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสมหมายครับ
วันนี้ร้านชอก็เอากับข้าวมาช่วยด้วยนะครับ สามอย่างใช่ไหมวันนี้สามอย่างครับสามอย่าง แกงกวางจากใครเลย จากคุณสมหมายนะครับซอยเกษตรนะฮะกู้ภัยด้วยครับสาธุสาธุ ครับผมครับผม
นอนเองงองูสองสี่แปดสี่กรุงเทพมหานครครับผิดท้าย รถท่านรองนะครับ ของท่านใดรถ
ก่อนนะครับผมจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบครับ
ได้แล้วมั้งเนี่ย มาได้แล้ว ลาเลยป๋าลาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วลาลูกหลานจะเด้อ ป๋าลาเลยยกมือไหว้ลาเลย ไหว้แล้วผี
พี่พันธ์ครับอันนี้เป็นชุดใครมาเอาเอา
ของของของ ของเสียเป๊กแม่แม่ แม่เสียเป๊ก
อ๋อ
แล้วก็เจ๊แก้ว
อ๋อนี่ ผู้ใจบุญเอาเครื่องช่วยหายใจมาให้นะฮะ
ใช่ครับ
ร้านสำเริงการเกษตรครับ
ร้านสำเริงการเกษตรนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยนเสียเป๊กตรงนี้ครับ
เป็นเครื่องช่วยหายใจนะฮะจากร้านสำเริงการเกษตรบ่อไร่เรานี่เองนะฮะ
ลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่เข้าด้านหลังเลย
ได้นำเครื่องช่วยหายใจมามอบให้นะฮะ
เจ๊สีมูขอบคุณนะครับ
โอเคนะครับสาม
พี่มาครับอันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟใครมอบให้ครับ
เครื่องปั่นไฟของร้านปู่ย่าตายาย
ร้านสเต็กปู่ย่าตายายใช่ไหมฮะอ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่ เขาเขาบอกเขาไว้ก็ไม่ได้ใช้งาน
ก็ครับผมก็
เขาก็เลยมามอบให้
เป็นอดีตท่านตมนะฮะกับคุณครูอัชรานะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ร้านปู่ย่าตายายนะครับสาธุสาธุครับ
แล้วก็เรือ
เรือนี่ของใครครับเรือ
เรือของ อ่า คุณชำนาญพุ่มจรูน
ของคุณชำนาญพุ่มจรูนใช่ไหม
ชำนาญพุ่มจรูนอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าวนั่งอยู่นู่น
คุณ
อ่ะ
อย่าลงลงมาถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายรูป
ไม่ได้ใช้
ผู้ใจผู้ใจบุญนี่ชื่อลุงชำนาญใช่ไหม
พุ่มจรูน
สาธุนะครับเอาเรือมามอบให้นะฮะ
เอาเรือมามอบให้
สาธุนะครับเอาเรือมามอบให้กู้ภัยไปหาปลานะฮะสาธุสาธุ
เอาไว้ช่วย
แซวกันเล่นนะครับแซวเล่นนะฮะ
อุบัติเหตุทางน้ำนะครับ
มองกล้องใหญ่ไว้มองกล้องใหญ่ไว้
ที่
โอเคเรียบร้อย สาธุสาธุนะลุงโอ้สุดยอดเลยครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอาสากู้ภัยสว่างทุกนายนะครับที่ได้มาร่วมและก็มาช่วย หาพันในวันนี้นะครับขอขอบคุณมาก
อันนี้คือท่านกู้ภัยหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่
ท่านครับอันนี้เป็นหัวหน้าทางทีมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดวันนี้ท่านรู้สึกไงครับที่ได้มีโอกาสมาเปิดจุดที่บ่อไร่ครับ
ครับดีครับมีความรู้สึกภูมิใจมากเลยว่ามีประชาชนมีและพี่น้องชาวกู้ภัยของเราให้ความร่วมมือกันกันเป็นอย่างดีเลยครับ
ครับผม
รวมถึงพี่น้องชาวคลองแอ่งและใกล้เคียง
ครับ
ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกู้ภัย จุดบ่อพลอยของเรา
ครับผม
ภูมิใจใจพี่พันธุ์ด้วย
ครับ
ครับ
วันนี้ลูกทีมก็มากันช่วยเยอะเลยใช่ไหมครับวันนี้ครับนะครับต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณทางท่านหัวหน้าใหญ่ของกู้ภัยสว่างบุญธรรมสถานจังหวัดตราดนะครับขอบคุณมากครับครับครับ
มันมันมีเรื่องนี้ไปงานดีอ่ะ มันงอกวางดีแล้ว
นะครับก็ประเดิมจุดกู้ภัยนะฮะ เปิดปุ๊บ เหตุเกิดมาเลยครับ <laughs> รถ รถลงข้างทางนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวชุดกู้ภัยก็ช่วยยกนะครับ
พี่น้องชาวบางทุ่งเอง
พี่พี่หน่อยครับรู้สึกไงครับวันนี้ครับ
ก็จะทำแบบ
รู้สึกได้บุญครับ แล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แบบนี้นะครับ
พี่น้อง ทั้งกู้ภัยแล้วก็ทั้งคนที่ผมเคารพนับถือ
แต่ก็ไม่แน่นะครับ
มากันอย่าง มากมายเลย
ล้นหลามเลยใช่ไหมครับ
ครัวทุกท่าน
ครับผมสาธุสาธุครับผม
ไม่ลืมเหตุการณ์วันนี้เลยนะ
ครับผมครับ
ทีนี้ท่านจุดไหนนะก็ไม่ทราบนะครับเอาเป็นว่าขอขอบคุณกู้ภัยสว่าง ทั้งจังหวัดนะครับ